สวัสดีเด็กๆทุกคนครับ วันนี้มะลิอยากวาดรูปสายรุ้งแสนสวย แต่ว่าดินสอสีบางแท่งของมะลิหายไป งั้นเราไปตามหาสีในสวนหลังบ้านด้วยกันนะครับ เริ่มจากสีแรก แดง ดูสิครับ เต่าทองตัวจิ๋วสีแดงกำลังนั่งบนใบไม้เขียว เด็กๆลองชี้สิว่าอะไรในภาพเป็นสีแดงนะ ต่อไปคือสีส้ม ปลาทองในอ่างน้ำว่ายน้ำฉวัดเฉวียน แววตากลมใสเป็นประกาย นี่แหละสีส้มสดใส เข้าครัวกันหน่อย กล้วยสุกหอมๆสีเหลือง วางอยู่บนโต๊ะไม้ เห็นไหมครับ สีเหลืองชัดเลย ใต้ร่มมะม่วง ลมพัดสู้ซ่า ใบไม้สีเขียวแกว่งไกวไปมา เย็นตาและสบายใจ นี่คือสีเขียวของธรรมชาติ เงยหน้ามองท้องฟ้ากว้างใหญ่ เมฆฟูฟ่องลอยอยู่บนฟ้า สีฟ้าสดชื่น ชวนให้ยิ้ม รู้สึกมีพลังขึ้นมาเลย มองใกล้ๆ ตรงก้อนหินในสวน หอยทากตัวน้อยกระดืบช้าๆ พร้อมเปลือกสีครามเป็นลายวน ลึกลับน่าค้นหาใช่ไหมครับ ข้างร้านไม้มีดอกต้อยติ่งสีม่วงบานยิ้มรับแดดอ่อน มะลิหยิบสมุดสเก็ตขึ้นมาวาดทันที สีม่วงแสนอ่อนโยน โอ้ เพื่อนมาแล้ว ปันกับฝ้ายเอาสติกเกอร์และสมุดเล่มใหญ่ติดมือมาด้วย เรามาทำชมรมคนรักสีกันนะ อยู่ๆ ฝนก็เริ่มโปรยเบาๆ เด็กๆ ยืนหลบใต้ชายคา มองหยดฝนตกกระทบพื้นเป็นวงกลมสวยงาม อากาศชื่นใจจริงๆ ฝนหยุดแล้วครับ แดดค่อยๆ ทะลุเมฆออกมา ผืนชุ่มน้ำเป็นประกายระยิบระยับ เด็กๆ วิ่งออกไปด้วยความตื่นเต้น ว้าว สายรุ้งตัวจริง พาดอยู่บนท้องฟ้าเหนือหลังคาบ้านไทย เรามาทวนสีทั้งเจ็ดด้วยกันนะครับ แดง ส้ม เหลือง เขียว ฟ้า คราม และม่วง ถึงเวลาร่วมมือกันแล้ว ทุกคนช่วยกันวาดสายรุ้งเส้นใหญ่บนกระดาษแผ่นโต ดินสอสีหลากหลายกระจายอยู่รอบๆ งานทีมเวิร์กสุดสนุก เสร็จแล้วครับ ภาพสายรุ้งของพวกเราถูกติดไว้บนผนังห้องนั่งเล่น คุณพ่อคุณแม่ยิ้มและปรบมือให้ดังๆเลย วันนี้มะลิได้เรียนรู้ว่า สีสันอยู่รอบตัวเราเสมอ และเมื่อเราแบ่งปันไอเดียกับเพื่อนๆ สิ่งเล็กๆ ก็กลายเป็นผลงานใหญ่ได้ ขอบคุณที่มาฟังนิทานกับมะลินะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ